ทำอะไรน้อง ถังทำอะไรน้อง นะ น้องเบื่อแล้วใช่ไหมถังทำอะไรหนู ทำอะไร แกล้งน้อง แกล้งน้องทำไมไปไหนก็ไปไม่ได้ พี่ถุงทองมาช่วยน้องหน่อยเร็ว ถังไม่ให้น้องไปไหนเลย คุมไม่อยู่เนี่ย น้องก็เบื่อจะแย่แล้ว <laughs> เออน้องจัดการนะ อ่ะไอ้แกะ โอ้ยเนาะ ถัง เดี๋ยวน้องเจ็บนะลูก เดี๋ยวน้องตบตาแตกจะดูนะ เออ เออ เออเออ <laughs> น้องสู้แล้ว อย่าให้น้องเจ็บนะอย่าให้น้องเจ็บนะ น้องเจ็บไม่ได้นะ โอ้ยอะไรเนี่ยอย่าให้น้องเจ็บนะดูฟันตัวเองแค่น่ะน่ากลัว หนูไม่ต้องเล่นกับน้องน้องตัวเล็กลูกถัง ไม่มีเพื่อนเล่น อย่าบังคับให้เขาเล่นด้วย เดี๋ยวน้องเจ็บนะ ทำน้องเจ็บนะแม่จะตีถังนะ น้องโมโหแล้วนะถัง ถังพอเลย อ่ะเอาขึ้นเลยคราวเนี้ยโอ้ย โอ้ย พอเลย